สามแยก ปากหวาน โดยบิ๊กโคล่าอร่อยมาก ซ่าสดชื่น ไม่มีคาเฟอีน
อ่าต่อเลย
เอาละครับต้อนรับเข้าสู่ช่วงปากหวานงานเข้านะครับ
โอ้โหผมเคยงานเข้าทีหนึ่งไปเชียงใหม่เนี่ยเหมือนกับแปะโป้งเนี่ยแหละ
ครับผม
เป็น
ด้วยภาษา
ครับผม
ไงเป็นไง
ที่ต่างกันไปเหนือครั้งแรก
เออเออเป็นไง
เออ
ไปเจอเพื่อนผู้ชายเฮ้ยถ้าเจอเจอสาวๆแล้วพูดไงเขารักดี
เออ
เออกำเมืองกำเมือง
อ่า กำเมืองเจ้า
เออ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 
เออ
บอกเลยว่าสาวว้องไหมน้อง
สาวว้องไหม
เออ
ผมก็นึกว่าแบบเหมือนกับ
น้อง
น่ารักอ่า
ขาวว้องไหมหรือ
เออเออ
อ่าอ่า
ว่าสวยไหม
เออเออ
เออ
เออเออเป็นไง
สาวว้องแปลว่าอ่าเหมือนกับช่วยตัวเองอะ
เอ้ย
คำว่าว้องแปลว่าว่าวไอ้บ้า
อ่า
โอ้ยนี่นี่นี่โดนโดนดอกใหญ่ๆเลย
โห แล้วผู้หญิงตอบกลับมาว่าพ่อคิงหยาง
เออ อ่ะพ่อกินหยางนี่ผมรู้พ่อกินหยางแปลว่า
พ่อคิงหยาง
แปลว่าพ่อมึงแล้ว
หลังจากนั้นผมก็ได้คำมานะฮะ
ครับ
คำแรกแห่น
แห้ง
แห่นนี่แปลว่าแรด
อ่าอ่าแฮดแฮดหรือ
แห้น
แห่นแห่น
เปล่าแฮด
แห้น
แห่น
แฮด
วอกนี่แปลว่าตอแหลนะฮะ
อ๋อ
อ๋อวอกลิงเนี่ยเหรอ
เออ
เออ
วอกเนี่ยฮะ
อ๋
เออ
ตอแหลแล้วจาดง่าวนี่อย่างที่
อ
นี่คือที่รู้เพราะเขาด่าเรามา
รู้ๆกัน ใช่ก็กลับไปถามเพื่อนแล้วมันก็ยืนขำกันแบบ
ครับ
ไม่แต่ภาษาเหนือเนี่ยฟังดีๆเนี่ยมัน
โอ้โห
มันน่ารักนะ
ไม่รู้นะเออมันไม่รู้ว่า
ไม่รู้
มันน่า
ถ้า
ด่าไง
รักนะ
อีสานเนี่ยเรายังพอพลิกแพลงกันได้
เออ
ใช่
เหนือ
เออ
คือแบบ
นี่ไปคนละความหมายเลย
เออ
ป้ากิ๊กหยังเนี่ยใครจะไปรู้ว่าเขาด่าเราใช่ไหม
เออ เราก็ยิ้มรับมา
เออเอาล่ะตอนนี้อีกหนึ่งสายเข้ามาแล้วครับปากหวานงานเข้าครับ
เออ ครับ
น้องลี่น้องลี่ครับสวัสดีครับ
น้อง ลี่
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับลี่สู่สามแยกปากหวานนะครับ
สวัสดีจ้า
ลี่เป็นไงวันนี้มีงานอะไรครับ
ก็ทะเลาะกับแฟนค่ะ
อ้าวโอ้สืบายเลยเรื่องพวกนี้
อ ม อ่าเราเราเริ่มต้นความสัมพันธ์แล้วคบกันมากี่ปี
เออ
ประมาณแปดเดือนค่ะ
แปด
อืม
โอ้ก็ถือว่า
เดือนถือว่านานมากสำหรับวัยรุ่นนะครับ
ครับผม
ถือว่าโอเคละถือเป็นย่างก้าวที่โอเค
เรื่องราวเป็นไงครับเรื่องราวเรื่องราว
เออเออ
เออเกิดอะไรขึ้น
ก็คือเหมือนประมาณว่าเราไปเที่ยวกับเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็
ครับ
ลงลิฟต์กำลังลงลิฟต์มา
ที่ไหนที่ไหนที่ไหนก่อน
ที่พารากอน
เออ
พารากอนนะ
อืม
เออ
ฮะ
เที่ยวตอนกลางวันเนี่ยถูกไหมไป
เออเออ
พารากอนอ่ะพารากอนลิฟต์เยอะๆแยะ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 แล้ว
เดินห้าง
เดิน
เออ
พี่เป็นสิบตัวอ่ะ
ห้าง ไปกับเพื่อนผู้ชายสองคน
เออ
ไม่ใช่ค่ะ เป็นไปเป็นกลุ่มแต่ว่าแบบ
เออ
เออ
เหมือนเดินแยกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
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 แล้วพอลิฟต์เปิดออกมาคือเพื่อนล็อตแรกเนี่ยออกไปแล้ว
อืมอืมอืม
อืม
แล้วเรากำลังเดินไปกับเพื่อนผู้ชายอีกคนนึงอยู่
เออ
อืม
อืม
อ่า แล้วพอลิฟต์เปิดปุ๊บเราก็เห็น เอ๊ะทำไมคนทางซ้ายคุ้นจังหันไปปุ๊บ อ้าวแฟนนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย
เอา
เอา
แล้วเขาเห็นเราไหม
เห็นค่ะคือแบบตอนที่เราหันไปเนี่ยคือเราสบตาเขา
อ๋อมีการปะทะสายตากันด้วย
ปึ๊บแล้ว
ใช่แล้ว
เชี่ยแล้วเราทำไงเอา
มีไฟฟ้าเกิดขึ้นอ่ะ
เออ
คือเราก็หันมาคิดภายในเสี้ยววินาทีแล้วเราก็รีบเดินไปเลยค่ะ
เอาเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยวดิทำไมอ่ะแล้วทำไมเราไม่หันไป
โคตรพิรุธเลยอะ
เออ
เคลียร์อะไรเราบอกก่อนไหมว่าเราจะออกมาเที่ยวกับเพื่อน
ไม่ได้บอกค่ะคือปกติไปไหนไม่บอกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
นั่นไง แล้วเป็นไงมั่งก็คือก็คือทำเป็นไม่เห็นเงี้ยเหรอทำ
แล้ว เออ
อืม
เป็นเดินหนีไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
คือเหมือนเราเวลาเราตกใจแล้วเราจะไม่มีสติอะค่ะ
อ่า
เออเออเออนึกออก
อ๋อคือเราก็กระวนกระวายใจด้วยว่าเออจะเข้าใจผิดกันหรือเปล่าเออก็
เออเออเดี๋ยวแต่ถามลี่ก่อน
เนอะ
คนที่ยืนอยู่ตรงนั้นคือเพื่อนจริงๆใช่ไหม
จริงๆเลยนะ
เพื่อนจริงๆค่ะ
อ๋อแต่ว่ามันเป็นจังหวะที่อยู่กันสองคนพอดี
อืม คือทำอะไรไม่ถูกอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วเป็นไงการเออทะเลาะกันรุนแรงแค่ไหน
เออ
ก็คือถึงขนาดที่แบบคือตอนแรกอ่ะ
อืม
พอพอเราคุยกับเขาคือเขาบอกอ๋อไม่เป็นไรเข้าใจอ่ะเออรีเพื่อนผู้ชายเยอะเลยเข้าใจเข้าใจ
อืม อืม
อืม
อืม
แล้วแล้วพอวันต่อมาคือเขาไปเมากับเพื่อนเขาแล้วเขาก็
อ๋อนี่แหละ
เพื่อนเมื่อวานกูเจอเมียกูแม่งไปกับใครเนี่ยเจอในลิฟต์เลยว่ะ
เออ
โอ้ย
แม่งแล้วบอกว่าไง
แล้วถ้าเราเป็นเพื่อนไงอย่าไปยอมเนี่ยวะ <laughs> เขาทำได้เราก็ทำได้
นี่แหละคือทำให้เรื่องมันไม่จบ
ใช่
นี่แหละนี่แหละไอ้พวกเอาคืนนี่แหละแล้วเป็นไงคือเขาไปเมาแล้วเป็นไง
อ่า ไม่
คือเขาก็แบบมาบอกต่อคือเขาก็มาคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกว่า
อืมอืม
เออเนี่ยไปเดินไปซูเปอร์ซื้ออะไรหรออะไรอย่างเงี้ยซื้อนี่ซื้อนี่ซื้อนี่ใช่ไหมเราก็เฮ้ยรู้ได้ไงอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่า
อืม
อืม
ก็เดินไปก็เห็นนะว่าอยู่กับใครบ้างใครทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยเราบอก
เออ เออ
เฮ้ยแล้วทำไมวันนั้นไม่คุยกับเราดีๆอะไรแบบเนี้ยทำไมต้องเดินตามเราด้วยอะไรประมาณเนี้ย
อืม
อ๋อเอ้าเอ้า
ไม่แต่ถ้าเป็น พี่เดินมาแล้วเห็นอย่างนี้เนี่ย
โอ้นี่ตำรวจลงตำรวจลง
เอ้ยมาแล้วต้อง
สถานการณ์แบบว่าฉุกเฉินมากคือไม่ต้องบอกก่อนว่าเป็นเป็นพี่พี่ก็เดินนะ
ระวังนะเออ อืมถ้าเราเห็น
ก็ตามเหมือนกันนะ
เห็นก่อนอย่างนี้เราก็ต้องตามนะ
เออ
เออแล้วได้เคลียร์กันไปจริงๆหรือยังล่ะว่ามันไม่มีอะไรเป็นเพื่อนจริงๆอะไรเงี้ย
บอกไปแล้วแต่เหมือนแบบคือเหมือนเขาไม่เชื่อเราอะ
โหแต่มันก็ดู
ภาพมันชัดกว่าไง
อืม
เชื่อยากนะฮะ
มันดูเชื่อยากมันดูเชื่อยาก
เออ ไม่แล้วเพื่อนผู้ชายเราคนนั้นทำไงได้ได้มีการให้แบบมาช่วยพูดให้ไหมเออ
อืม เออเพื่อนแล้ว เพื่อน
คือแบบ คือแบบประมาณว่าเพื่อนมันก็ไม่รู้ว่าเราเจอแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อ๋อเพื่อนก็เดินใสๆเลยเพื่อนหล่อไหมถามนิดนึงเพื่อนหล่อไหม
อ๋อ แบ๊วเลย มี
ก็ ดูได้
ดูได้
เออ
อ๋อนี่แหละยิ่งลำบาก
คือดูแล้วแบบมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นกิ๊กกัน
แล้วลี่แล้วลี่ลี่น่ารักไหม
อืม
อ่าลี่
ไม่น่ารักค่ะ
อ่ะไอ้พวกพูดอย่างเงี้ยหน้าตาจะดีทุกทีอ่ะ
อ่า
อ่า
เออ พูดออมออมไหมเนี่ย
อ่าลี่
ไม่เป็นไรก็
เรียก Facebook มาเดี๋ยวเราเปิดเข้าไปดูเอง
พี่อีกมีวิธีเคลียร์กับแฟนอะไรแนะนำไหมถ้าเราเป็นผู้ชายสถานการณ์นี้มันจะคลี่คลายยังไงวะ
เออ หมายถึงถ้าเป็นตัวลี่จะเคลียร์ยังไงอ่ะ
เออถ้าลี่เป็นแฟนเราเนี่ยก็ต้องชี้แจงให้แบบอย่างละเอียดเลยนะ
เป็นผมเป็นผมจะเอาผู้ชายคนนั้นเนี่ยมาเคลียร์ตรงหน้าเลยนะเออ
เออมาเคลียร์ด้วยเออให้เพื่อนช่วยช่วยยืนยันอะไรอย่างเงี้ย
คือเหมือน
ลองยัง
เคยยัง
คือเพื่อนมันก็สมน้ำหน้า
เออ ก็คือ
สมน้ำหน้าแก
ไอ้เพื่อนก็มันไปด้วยไง
มันผิดตรงที่ลี่ไม่ยอมทักเขาตอนนั้นแหละมันเลยดู
ไม่บอก
เออแต่เข้าใจไงบางทีมันตกใจแล้วทำอะไรไม่ถูกอ่ะจริงๆไม่มีอะไรนะแต่มันโลกไปเองอะ
น่าสงสัย เออ เออ เออเออ
เออแล้วตอนนี้ดีกันยังอะผ่านมานานเท่าไหร่ละ
ที่
วันหนึ่ง
โอ้ยังสดๆอยู่เลย
วันหนึ่งนะฮะ
เออเออเออ
เอางี้แม่เอาเบอร์แฟนหนูมาเดี๋ยวพี่โทรไปคุยให้
อ่า
<laughs> เดี๋ยว
พี่อีกรับเป็นหน้าที่เคลียร์เหรอปกติชอบเคลียร์เคลียร์เคลียร์คิวเคลียร์อะไรให้
ได้พี่เคลียร์ให้พี่เคลียร์ให้พี่เคลียร์บ่อยแล้ว
พี่คิวเนี่ยเหมือนจะเคลียร์ได้แต่ชีวิตเขาเนี่ยพี่เป็นคนเคลียร์ให้เขาตลอดฮะ
เพื่อนมา เจอกันมานานฮะ
เจอมานานพี่
โบอิกบิ๊กโอเนี่ย
พี่คิวเนี่ยแกก็ไม่เคยจบเหมือนกันในชีวิตแกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวได้จบเรื่องของลี่ก่อนเดี๋ยวมาต่อชีวิตน้องคิวดีกว่า
เออเออเออ ลองดูลองเอาเพื่อนมายืนยันดูนะ
นี่
อ่า
ไอไอคู่กรณีเราเนี่ยแหละ
นะฮะ
อย่าพี่เผื่อมีวิธีนี้ไหมเออมีวิธีอะไรจะแก้ให้ไหมอ่ะสมมติว่า
อ๋อผมผมแฟร์เลยนะถ้าผมไม่มีอะไรจริงผมให้โทรคุยกับเพื่อนคนนั้นได้เลย
เออ
ใช่
คือเคลียร์ตัวตัวไปเลย
นะ แล้วแบบให้โทรเบอร์บ้านตอนนี้เลยจะได้รู้ว่าเราไม่เตรียม
เออ อ๋อ
อ่าโทรสดๆ
อ่า
อ่าอ่าอ่า
เลยอย่างนี้โทรไปเบอร์ไปคุยได้เลยแล้วก็
เออ
แล้วถ้าเกิดมีอะไรอ่ะ
ให้
อืม
สมมติบางคู่มันมีอ่ะ
ไม่แต่นี่เขา
มันมีไม่ใช่ในความ
ฮะ
ถ้า
หมายคือมีแต่เราเราเชื่อว่าไม่มีก่อนเพื่อเราจะได้ไป
อ่า
อ๋อ
โกหกได้อย่างถูกต้อง
เราเราเราต้องเชื่อว่าตัวเราไม่มี
อ่าอ่าเราหลอกตัวเองเออ
เออแล้วเขาบอกว่าถ้าถ้ามันมีจริงๆเนี่ยก็ให้ให้รับไปส่วนหนึ่งถ้า
อ่า
รับไปส่วนหนึ่ง
รับก็อย่ารับเต็ม
ก็คือรับโทษกึ่งหนึ่ง
เออเออ
นะครับโทษกึ่งหนึ่งนะฮะถ้าเป็นพี่นะ
เออ
พยายาม
พี่จะบอกว่าพี่ไม่ได้ใส่คอนแทคไป
โอ้โห
<laughs> อุ้ยตาเบลอมาก
โอ้วิธี
ตาเบลอมากโอ้ย
วิธีคุณง่ายง่ายนะฮะ
หน้าอะไรตีตาเหลือเกิน
เออลองบอกดูว่าจังหวะเดินมันผิดอะไรเงี้ยมันอยู่กันสองคนอะไรเงี้ยลองชี้แจงดูไม่มีอะไรหรอก
หรือมีวิธีนะเดี๋ยววันพรุ่งนี้โทรมาในช่วงของเราสองคนมิสเตอร์
ทำไม
Postman
อืม
เดี๋ยวให้ส่งความรู้สึกดีๆผ่านหน้าไมค์ไหม
อ๋อ โอ้ไอ้นี่นี่เข้าช่วงเราได้ดีนะ
อ่ะ อ่า อ่าเป็นไง
ถือว่าดึงแฟนสามแยกเข้ามาโบเผือกด้วย
<laughs> ไหนไหนนะโป้งก็ไม่มามาช่วงโบเผือกดีกว่า
เออ เรายึดแล้วนะลองดูลองดูนะ
นะ ลองคุยดู
ได้ค่ะ
นะครับ
ลี่นะลองเคลียร์ดูนะครับอ่ะ
หวังว่าเรื่องมันจะจบนะแล้วเราจะคิดถึงลี่นะครับ
ค่ะ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
โอ้นะครับ
ขอให้เคลียร์ไวๆนะฮะ
อืม
โอ้เรื่องนี้ก็ลำบากเนอะ
โหความรักแปดเดือนนะ
เฮ้ยมันแต่มันสถานการณ์ที่เห็นตรงนั้นเนี่ยมันทำใจลำบากเหมือนกันนะ
เออ อืม
นะครับ
ผม
ไม่
ผมเคยแบบอย่างนี้ถึงขั้นแบบว่าไม่
ฮะ
เออคุณเคยมีเหตุการณ์อะไรที่แบบโอ้โหโดนจับได้คาหนังคาเขาเต็มเต็มเลยไหมแล้วแล้วแล้วรอดอ่ะเออ
ผมเคยแบบ ผมเคยปะกันแบบรับปริญญาแล้วไปพร้อมกันสามคนเนี่ย
โอ้โห
แม่เจ้า
แล้วทำไงทำไง
แล้วคุณเคลียร์ไงอ่ะ
คุณนิพนธ์เคลียร์ไปหนึ่งพ่อผมนะฮะ
อ่าอ่า
อ๋อ
อ่ะไปอยู่กับพ่อคนหนึ่งนะอันนี้ไปอยู่กับแม่นะเดี๋ยวเราไปออกสื่อก่อน
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
โอ
<laughs>
้
เอาพ่อแม่เข้ามา
แล้วเขาเจอกันไหมเขาเจอเลย
เจอกันแต่มองกันตาใสเพราะเขาไม่รู้จักกัน
เขาไม่รู้ อ๋อเขาไม่รู้มาเป็น
เหรอ
ใช่ก็ทุกคนก็มามีน้องแฟนของแฟนคลับโอ้รู้สึกว่าดีมากวัน
ใครกันบ้างเออ เออ
แล้วคุณ
นั้นนะฮะ
นะ
โบคุณโบเคยโดนจับได้ไหมแบบเล่น WhatsApp มัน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 อยู่แล้วกลับบ้านมาพอดีอย่างเงี้ย
แล้วเปิดพี่โบลบลบ conversation ตลอด
อื ม
ตอนกลับบ้านนะฮะพี่โบใช้วิธีการ turn off cellular data คือการปิดเน็ต
อ๋อปิดหมดเลยเหรอฮะ
ไม่ ใช้วิธีงี้ดิเราก็ปิดเนี่ยเปิด
ยังไง
flight เปิด flight mode
พี่โบคือ flight mode เนี่ยมันน่าสงสัยเพราะมันเพราะว่าถ้าเกิดเขาใช้เหมือนกันเนี่ยเขาจะเห็นรูปเครื่องบิน
ฮะ อะ
อ๋
แล้วก็จะรู้ว่าสัญญาณ
อ๋อ
อ
ไม่เข้าหรือบางทีเขาฉลาดเขาจะลองโทร
เออเออเออ
โอ้ย
เข้า
เลี้ยวให้ดิ
ไม่หรอกคนขอนแก่นไม่ได้ไอทีมากขนาดนั้น
เลี้ยวอย่าไปกลัว
เออ
เออเอ้ยไม่เอาดีกว่าว่ะ
คือไอ้เรื่องงานเข้าแบบนี้มีอีกเรื่องนึงคือเรื่องของบัตร
<laughs>
เออ
เครดิต
ยังไงอ่ะ
เออยังไงยังไง
บัตรเครดิตนะฮะอย่างเช่นเอ่อเอ่อเป็น เอ อาร์ เอ่อเขาเรียกอะไรเป็นคนดูแลของเราคนหนึ่ง
ครับ
อืมอืมอืมคนดูแลศิลปิน
ชื่อนะยอหญิง
อ่าอ่า
อ่าเห็นไหม
เออเออเออ
ที่เขาไปค้นเอ่อคือเขาก็ดูบัตรบัตรเครดิตเขาก็ดูว่ายอดตรงหรือเปล่าหรือ
อ่าอ่าเวลา
เออ
ของสามีเขา
เช็คเวลาสลิป
เออ
อ่าสลิปออกมา
ออกมาเออก็เช็คของสามีอย่างเงี้ยเหรอ
ทำไมมีเดอะรีสอร์ทอ่ะ ทำไม
เออเออเออแล้วเขาบอกว่าอะไร
รูดไปห้าหกพันกว่าบาท
เออแล้วสามีตอบว่าอะไร
ก็รับไปตรงๆว่า
<laughs>
<laughs> คือมันดิ้นไม่ได้นะ
โอ้ยเดอะรีสอร์ทจะบอกไปกินข้าวผัดก็ไม่
ใช่แ
มันไม่มี
ได้นะ
ล้วเป็นเวลาที่บอกว่านอนแล้ว
ทาง
เออ
แต่บัตรเครดิตยังอยู่บ้านเดียวกันนะโอ้
เออ เออเออเออ
แล้วไอ้เรื่องไม่จบเนี่ยบางทีมันไม่ได้จบเฉพาะกับตัวคนที่โดนมันไม่จบกับเพื่อนอีกคน
นะครับ เออเออยังไง
อย่างเหตุการณ์ของเพื่อนผมคนหนึ่งเป็นน้องผมเอง
ครับ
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 เขาทะเลาะกับเพื่อนอารมณ์ว่าแฟนจับได้อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเขาแฟนก็อยากจะเช็คว่าสิ่งที่ตัวผู้ชายเพื่อนน้องผมเนี่ยแก้ตัวมาเนี่ยมันเรื่องจริงหรือเปล่าไอ้ตัวผู้หญิงคนนี้ก็เลยโทรมาหาผม
อ่าอ่า เพื่อน อ่าอ่า อ่า ครับ
นะครับโดยที่ไอ้น้องผมคนนี้ไม่ได้มีการเตรียมอะไรกับผมก่อนเลย
ไม่ได้เตรียมเลยคือไม่ได้โทรมาบอกพี่โบตอบงี้เนี่ยไม่มีเลย
เออไม่มีไม่มีโทรมาฮัลโหลพี่โบ
ครับครับ
ตอนนี้พี่ ตึ๊ด
อ่า
เขาอยู่ที่ไหน
อ่า
ผมก็อ้าว
โบก็เอา
แล้วยังไง <laughs> โอ้โหโจทย์กว้างด้วยอ่ะแล้วยังไงแล้วเจอสุดท้ายไหน
เออเออเออ เออ เออ
ก็ไม่รู้เขาบอกว่าสุดท้ายเขาไปกับพี่โบ ถามว่าในระหว่างนั้นกูคิดเอาแล้วกูควรจะไปไหนดีวะ <laughs> เนี่ยไม่จบ
แล้วน้องคนนั้นก็คือ
อ่ะ อี คิว
คุณอิกทำไมงานคุณมันเยอะแยะขนาดนี้ฮะ
อะทำไม
ผมว่าเอางานคุณมาเคลียร์ตรงนี้ก่อนดีกว่า
อะทำไมให้มันมาเข้าพี่อะ
งานเข้าเนี่ย เออ
ความพลาดของผมคือบางทีผมแบตหมดแล้วผมยืมเบอร์พี่โบโทรไปหาไง
เออ ไอ้นี่แหละมันแสบตรงนี้
แล้วเขาก็ save ไง
พี่โบนี่ตามแก้ให้ไม่ทันแล้วต้องบอกคุณฟังชาวฮอตว่าพี่โบไม่ใช่คนสมองไวนะฮะ
โอ้โห
ไปนะถ้าว่าโทรมาเนี่ยผมแก้ให้ไม่ทันนะเว้ย
ไม่ทันนะ
แค่
เฮ้ย
ครับเพราะฉะนั้นมีอะไรอย่าฝากโบนะครับ
แก้บ่อยๆแก้บางคนแก้หนักจนแบบเป็นเพื่อนพี่โบ
เออเออเอาสนิทกันไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เออนะฮะ
เอออ่ะ
ไม่เป็นเพื่อนพี่โบอยู่แล้วแก้ลำบากหน่อยนะ
อ่
อ่าตอน
ฮะ
า
นี้หนึ่งสายครับมาแล้วฮะ
ครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ๋อมครับอ๋อม
สวัสดีครับอ๋อม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ๋อมมีงานอะไรให้วัยรุ่นสามคนนี้แก้บ้างฮะ
ก็แบบทะเลาะกับพี่ข้างบ้าน
อืม
ทะเลาะกับพี่ข้าง
พี่ข้างบ้าน
เรื่องอะไรในในช่วงสงกรานต์เนี่ยเหรอ
บ้าน
ไม่ใช่อะมันก็นานแล้วอะแต่พี่
ครับ เออ
แบบคอมเมนต์คอมเมนต์กันอะ
อืม
ขโมยมะม่วงกัน
อืม อุ๊ย
ฮะขโมยไปแอบสอย
นี่คดี
ใส่มะม่วง
คดีไม่น่าตีกันนานเลยไอ้บ้า
อืม
เออเป็นไงมันตีตีกันเรื่องอะไรครับ
อะไรกันครับ
ก็แบบวันนั้นอะเล่นเฟซบุ๊กอยู่ใช่ป่ะ
อืม
พี่เขาพี่เขาอยู่ดีเขาเข้ามาว่าหนูเลยอะ
อืม
อืม
มาบอกว่าหนูก๊อปรูปเขาไปเขาแบบว่าแบบ
หึ
หนูก็งงอะ
เออ
ก๊อปรูปคืออะไร
อืม
แล้วรูปมันน่าเกลียดเหรอคะหรือยังไง
ไม่รู้เขาเหมือนกันเขามาบอกว่าหนูอะไปไปไปก๊อปรูปเขามาลงอะ
อ๋อไปเหมือนเป็นเป็นตัวปลอมอย่างเงี้ยเหรอ
เออ เออ
ค่ะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่คือหนูเอารูปหนูอะค่ะลง
อ๋อแต่หนูหนูแค่หนูแค่รีทัชหนักไปหน่อยใช่ไหม
กับเพื่อน
เลยไปคล้ายกับข้างบ้านคือข้างบ้านนี่สวยหรือไงหรือว่าไง
ไม่
เอาไม่ด้วยเหรอ
ไม่เหรอ อ้าวแล้วหนูมีประโยชน์อะไรที่หนูต้องเอาหน้าเข้าไป
อ้าวแล้วประประเด็น
cover
เออ เนี่ยเนี่ยหนูก็งงใช่ไหม คือแบบเอ้ยหนูเกิดมาหนูจะก๊อปทั้งทีทำไมหนูไม่ก๊อปดาราวะหนูหนูมาก๊อปไอพี่ข้างบ้านทำไมวะ
เออ
อี
อ๋อม
ใช่ป่ะ
พี่บ้านไข่มะม่วงเนี่ยทำไมวะ
อ๋อมทำทำไมอ่ะเออ
เออ
แล้วแบบเขาไม่ค่อยไม่ค่อยจะเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อไม่ค่อยจะเท่าไหร่หมายถึงอะไรคือหน้าตาก็งั้นๆนะใช่ไหม
อ่านั่นแหละหนูสวยตั้งเยอะ
เออ
อ้าวก็หนูก็เลยเอาหน้าตัวเองไปใส่
แล้วยังไงแล้วเขาก็มาหาว่าเราเป็นตัวปลอมตัวปลอมอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะแล้วเขาแบบหนูก็ถามว่าเขาไปเอามาจากไหนเขาบอกว่าเขาเห็นเขาเห็นรูปเขา
เออ
เออ
อืม
แล้วเขาก็มาหาว่าหนูอะ ไปลบรูปเขาออก
โอ
หืม
ค่ะ
้นี่นะแนะนำนะลองไปกดออดบ้านเขาแล้วบอกเอ้ยไปเลิกกาวไหมพี่ <laughs> ถ้าเห็นหน้าคนอื่นเป็นหน้า
<laughs> บอก
หรือ
ตัวเองนี่หนักแล้วนะ
เออหรือว่ามะม่วงมียาฆ่าแมลงเปล่าดีดเปล่า
เออกินอะไรเข้าไปวะ
<laughs> บอกพี่ในบ้านมีดาวกี่ดวงแล้วเนี่ย
เออพี่เขาเป็นผู้หญิงใช่ไหมถูกไหม
เออนะ
ค่ะ
อายุมากกว่าเราเยอะไหมฮะ
เขาสิบเจ็ดหนูสิบห้า
โอ้
อ๋ออยู่
ไอ้เขาสิบแปดเขาสิบแปด
อยู่ในช่วงวัยระห่ำ
โหกำลังไวไวตบกันเลยแหละ
กำลังเกี่ยวกำลังเกี่ยวกันเลยไม่แล้วก่อนหน้านี้นี่เราก็คุยกันดีไม่เคยมีปัญหาเลยเหรอ
กำลังกำลังนั่งกันเลยแหละ
ค่ะค่ะ
โอ
อ๋อไอ้เรื่องนี้นะ
้อุ้ยอย่างนี้ทำไงดีวะ Facebook
ส่งเฟซบุ๊ก มาให้พี่ดูหน่อยหน้าตาเจ๊คนนั้นเป็นไงพี่อยากรู้มาก
แหมอีคิวนะฮะนี่เนี่ยนี่แหละคืออีคิวนะฮะ แกจะหาได้ตลอดนะครับ
แล้ว send location บ้านมาด้วยเดี๋ยวพี่
ครับ
ฮะ
เคลียร์ให้
พี่พี่ไม่ช่วยแล้วนะพี่บอกไว้ตรงนี้
เออ เออแล้วถามนี้ก่อนหน้าตาเราคล้ายกับเขาไหม
มีมีส่วนไหม
เออมีส่วนคล้ายไหมมุมบางทีมันหลอกไง
ไม่ไม่ไม่
ไม่เลยเหรอ
ไม่เลยเหรอ
ไม่เลย
ไม่เลย
เออ
รอหรือในเหตุการณ์นี้ตีกันมานานเท่าไหร่ละ
แล้ว
ประมาณสองเดือนแล้ว
อู้
เอาเบอร์บ้านเจ๊คน
โอ้
ไม่ไม่มันเป็นไปได้นะหรือว่าเอาไปลงแล้วคนที่มาโพสต์กันเนี่ยใช้
นั้นมา
อืม
ข้อความไม่ดีมาว่าพี่
อืม
เออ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 
อะไรเขาหรือเปล่า
ปลวก
ไม่ ไม่ไม่ไม่ใช่นะ
เออ
อ๋อเหรอเอางี้แนะนำแล้วกันนะวิธีนะที่จะแก้ปัญหานี้นะที่บ้านปลูกต้นไม้ไหม
ปู
อ่าเวลามีใบบงใบไม้แห้งอะไรตกลงมาเนี่ยนะ
เออ เออ
กอบให้ได้ถุงเยอะๆ
ใช่ไหมครับ
แล้วไปโปรยมันข้างบ้านนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว ทีนี้ต่อยกันเลยบ้าเหรอ
มันไม่รู้หรอกมันนึกว่าใบไม้บ้านมันร่วงผมผมทำบ่อย
ฮะ เออ เอ้ยเดี๋ยว
บางทีสวนบ้านผมนะ
อ่า
เออ
มีพวกเอ่อขี้แมว
เออ
หรือว่ามีหอยทากอะไร
อ่าอ่า
เออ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 
พวกนี้มาผมจับโยนไปข้างบ้านตลอดเลยใช่ไหม
หรือว่าส่งพวกรังมดแดงมาก็ได้
อ๋อ ที่เวลา
เออ
ผมขับไปบ้านคุณแล้วไปจอดรถหน้าบ้านป้าคนนั้นแล้วเขาเกลียดพวกผมมาก
อ่า ใช่แต่เวลาเวลาเราเจอหน้ากันเนี่ยเรา
ใช่
เออ
เราสวัสดีอ่า
สวัสดีกันเนี่ยอุ้ยว่าไงลูกว่าไงลูกว่าไงลูก
อ๋อ
สวัสดีครับไปทำงานแล้วนะครับอ่าดึกดึกกู
ต่อหน้าต่อหน้าเราดี
อ๋อไอที่บ้านพี่หลังคารั่วนี่อีป้านี่ก็เอาลูกเปตองโยนมาเหมือนกัน
โยนหอย ผงใสนั่นแหละเออลองดูลองดู
เออ นะ
พี่
ฮะ
พี่แต่ว่าแต่ว่าไม่ใช่แค่นั้นนะหนูก็ไปว่าพี่เขาเหมือนกัน
ฮะ
เอา
ยังไงไป
หนูสวนเฮ้ย
แล้วไปว่าว่าไง
ว่าว่าทางไหน
เฟซบุ๊กมันยอมกันไม่ได้เฟซบุ๊กยอมไม่ได้
ทางใน Facebook เลยใช่ไหม
เออ
ค่ะ
ว่าว่า
หนูบอกว่า ไม่มีงานการทำอย่างเงี้ยมา
เอา
มาจับผิดชาวบ้านเขาอย่างนี้
เออเออเออ
เอ อ